สวัสดีค่ะ อยู่กับโชนะคะในช่อง You and Cho Channel นะคะ เราจะมาเปิดดวงความรักของชาวราศีกุมเดือนมีนานะคะ ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นดวงส่วนรวมนะคะ ถ้าอยากจะดูดวงให้แม่นต้องทักดูดวงส่วนตัวค่ะ แต่ถ้าใครฟังแล้วมันไม่โดนมันไม่ใช่ก็คิดซะว่าฟังเรื่องสนุกสนุกแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ เป็นคนที่คาดหวังกับความรักนะคะ คาดหวังความรักความโรแมนติกความสุขสมหวังนะคะ แต่ในช่วงนี้นะคะ ความรักไม่เป็นไปดั่งที่คาดหวัง ไม่เป็นไม่เหมือนที่ช่วงที่ผ่านมา แล้วชาวราศีกุมมีอารมณ์ที่แปรปรวนค่ะ ช่วงนี้เซนซิทีฟค่ะ อ่อนไหวง่ายค่ะ ชาวราศีกุมมีเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจ นิดนึงน้อยนึงเหมือนสะสมค่ะเหมือนสะสมมานานแล้วมันทำให้อะไรเข้ามาก็ทำให้เราพร้อมที่น้ำตาจะไหลออกมาเสมอค่ะ รู้สึกน้อยใจในความรัก รู้สึกว่าฉันทำไมต้องเสียสละอยู่ฝ่ายเดียว รู้สึกว่าฉันทนไม่ไหวแล้วทำไมความรักของเราไม่เท่ากัน รู้สึกว่าเอ้ยฉันทำไมถูกหลอก ทำไมสิ่งที่ฉันให้เธอไป เธอไม่เคยเห็นมันเลยเหรอ ทำไมเธอทำกับฉันแบบนี้ บางคู่คิดจะเดินออก คิดจะจากลานะคะคิดวนไปหลายรอบค่ะว่าฉันจะจากไปโดยที่ไม่บอกใคร แต่สุดท้ายค่ะทำไม่ได้ค่ะ วนซ้ำกลับมาที่เดิม กลับมาเสียใจเหมือนเดิมค่ะ แต่บางคู่ก็ move on ได้แล้ว เลิกลาไปแล้ว จบไปแล้ว ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ให้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีกุมนะคะ เอ่อ ขอให้หาพลังงานบวกให้ตัวเองค่ะ หาแรงบันดาลใจ ฮีลใจให้ตัวเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ชาวราศีกุมไพ่ขยาย ขออนุญาตเป็นตัวแทนให้ชาวราศีกุมในการเปิดไพ่นะคะ ชาวราศีกุมช่วงนี้ชอบอะไรคิดอะไรก็ทำไปเลยค่ะ ทำไปเลยค่ะ ทำในสิ่งที่เราชอบ ทำในสิ่งที่เราคิดว่าเรามีความสุขค่ะ เป็นพลังงานบวกค่ะ อย่าคิดมากค่ะ สิ่งที่เสียใจผ่านมาแล้วก็ขอให้มันผ่านไปนะคะ ขอให้มันผ่านไปให้ได้นะคะ พยายามทำใจให้สบายค่ะ ทำใจให้นิ่งๆไว้ค่ะ ถ้ามันทำใจไม่ได้ก็หาสิ่งที่เราสนใจค่ะ เหมือนเบี่ยงเบนความสนใจ เพราะฉะนั้นก็หาสิ่งดีๆ หาพลังงานบวกให้ตัวเองค่ะ ฮีลใจรักษาใจตัวเองให้หายก่อนนะคะ ช่วงนี้ไม่ต้องคิดมากค่ะ ไม่ต้องไปอ่อนไหวหวั่นไหวค่ะ บางคนถึงขนาดนอนร้องไห้เสียน้ำตาตอนกลางคืน บางคนรู้สึกว่าทำไมฉันเหงาเหลือเกิน ฉันเสียความรู้สึกมากมาย เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ขยายกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ไพ่หกดาบนะคะ เป็นไพ่ที่ผ่านการถูกหลอกลวงมาค่ะ เป็นไพ่ที่ว่าฉันโดนหลอกลวงมา แต่สำหรับคนที่ยังทนอยู่ยังไม่เลิกลา เราคู่ที่ทะเลาะกันนะคะ จะกลับมาขอคืนดีค่ะ แต่คนที่ผ่านการจากลาไปแล้วค่ะ ให้เก็บความเสียใจไว้ข้างหลังค่ะ เดินหน้าต่อไปค่ะ อย่าไปสนใจค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกใบหนึ่งนะคะ สองถ้วยคือไพ่ดีมากค่ะ ไพ่นี้คือสุขสมหวังค่ะ คู่ที่กลับมาคืนดีกันแล้วก็จะเข้าใจกันค่ะ จะผ่านมันไปได้ด้วยดีค่ะ ส่วนคนที่ผ่านการจากมาแล้วค่ะ เก็บใจไว้เลยค่ะ เก็บใจฮีลใจให้หายค่ะ เราจะเจอคนใหม่อย่างแน่นอนค่ะ เราจะพบคนใหม่ค่ะ เราจะเจอคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม ความสุขต้องเป็นของเราค่ะ ความสุขต้องเป็นของเราแน่ๆค่ะ สิ่งที่เสียใจรีบกลับมาเร็วๆเลยนะคะ ชาวราศีกุม ความสุขรออยู่ข้างหน้า เนี่ยค่ะ ไพ่ใบสุดท้ายเปิดมาจบสวยค่ะ จบแบบ happy ending ค่ะ ชาวราศีกุมจะมีความสุขในช่วงสุดท้ายนะคะสวัสดี